คือถ้าดูตามมติการแถลง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่เพชรบุรีเมื่อวานนี้นะครับ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ยืนยันนะว่าที่ประชุมรับทราบนะครับนโยบายประกาศขึ้นค่าแรง 400 บาททั่วประเทศในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ แต่ว่าการที่จะขึ้น 400 บาททั่วประเทศนะครับมีเสียงคัดค้านตามมาพอสมควรนะครับคือฝ่ายลูกจ้างเองเนี่ยเห็นด้วยแน่นอนแหละครับว่าให้ขึ้น 400 บาท แต่ว่า มันมีบางกิจการนะ ลูกจ้างอยากจะขอเพิ่มให้เกินกว่า 400 บาท ขณะที่นายจ้างเนี่ยแน่นอนแหละครับไม่เห็นด้วยกับการให้ค่าขึ้นแบบพรวดเดียว 400 ทั่วกันทั้งประเทศนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยให้เลื่อนออกไปก่อน คือให้ขึ้นปีหน้า ในขณะที่องค์กรภาคเอกชน องค์กรเอกชนนะครับกิจการต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยหอการค้าอะไรต่างๆเนี่ยและสภานายจ้างเกือบ 200 องค์กรค้านเลยไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลในลักษณะอย่างนี้ และไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมการไตรภาคีนะครับที่ มองว่าเป็นธงของนโยบายของพรรคการเมืองของการเมืองนะครับเรื่องนี้ถามว่า 400 บาทจะได้ไหมถ้าเราดูองค์ประกอบทางการเมืองแล้วเป็นธงนำของรัฐบาลนะเพราะว่าทั้งเพื่อไทยก็ประกาศเรื่องแรงงานขั้นต่ำเหมือนกันว่าปี 70 เนี่ยจะได้ 600 ในขณะที่ภูมิใจไทยเองเนี่ยก็ต้องการ 400 บาทนะครับมีการขึ้นล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วบางกิจการนะครับคือจริงๆแล้วการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับ มีการปรับไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นครั้งที่3แล้วนะของปี 67 นะ คือขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยนะครับครั้งแรกก็วันที่ 1 ตุลาคมเป็นของขวัญปีใหม่นะครับในปี 67 ที่ผ่านมาขึ้น วันละ2ถึง16 บาทโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสูงสุดแล้วครับ ทีนี้พอครั้งที่2เนี่ยปรับเมื่อ 13 เมษายนปี 67 เป็นวันละ 400 ใน 10 จังหวัดนะครับบางอำเภอเฉพาะธุรกิจโรงแรม4ดาวขึ้นไป ครั้งนี้ก็เลยจะ ปรับเป็น 400 นะครับ ซึ่งในทางการเมืองเนี่ยนะครับธงเป็นแบบเนี้ย มันก็ต้องเดินหน้าไปให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับการเมืองเองรัฐบาลเองนะครับก็จะตอบประชาชนจะตอบผู้ใช้แรงงานไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยธง 400 บาท 1 ตุลาคม 67 เนี่ยต้องเดินไปให้ได้ในทางการเมืองแต่ว่าพอเดินไปแล้วนะครับมันก็อาจจะกระทบกับแรงต้านนะครับของภาคเอกชนซึ่งเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ความเห็นจริงๆก็ยังมีปัญหากันอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะไปถึง 1 ตุลาคมปี 67 เนี่ยก็มีคณะกรรมการอนุกรรมการแต่ละจังหวัดก็อาจจะไปพิจารณาในแต่ละจังหวัดซึ่ง มันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าครองชีพอะไรต่างๆหรือธุรกิจบางประเภทมันก็อาจจะทำให้จังหวัดนั้นๆเนี่ยอาจจะเสนอค่าจ้างที่อาจจะไม่เท่าเทียมกันแต่ถ้าดูตามนี้เนี่ย ผมมองดูแล้วว่าแต่ละฝากแต่ละฝ่ายนะครับที่ทำมาทุกวันเนี่ย เป้ามันคืออยู่ที่ 400 บาทยังไงรัฐบาลต้องเอาให้ได้ 400 บาทต้องฝ่าให้ได้ 400 บาทเพื่อปูทางไปสู่ 600 บาทในปี 70 ของ เพื่อไทยไม่อย่างนั้นเพื่อไทยเองเนี่ยก็จะเป็นปัญหาในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยถ้า400 บาทเกิดมีปัญหาภาคเอกชนนะครับบอกรับไม่ได้โดยเฉพาะ SME ซึ่งแน่นอนมีผลกระทบอย่างมากนะครับก็อาจจะบางส่วนนะครับธุรกิจต่างๆอาจจะย้ายฐานหนีนะครับและก็สินค้ามันก็ต้องราคาต้องขึ้นตามรัฐบาลควบคุมไม่ได้ก็อาจจะเป็นปัญหานี่เป็นสิ่งที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นแรง เขาเรียกว่าเป็นแรงเผชิญหน้ากันพอสมควรกับนโยบาย400 บาทนะครับซึ่งเพื่อไทยเคยทำมาแล้วตั้งแต่300 บาทฐานเท่ากันทั่วประเทศแต่มาครั้งนี้จะกระชากขึ้นไป400 บาท ทั่วประเทศเนี่ยมันมีทั้งแรงต้านนะครับมีทั้งคนเห็นต่างทั้งนักวิชาการต่างๆมากพอสมควรเกี่ยวกับนโยบายเรื่องอาจจะปรับทีเดียวเนี่ยนะครับ400 บาทเท่ากันทั่วประเทศเพราะว่าบางธุรกิจอย่างที่บอกไปสักครู่นะครับว่าบางธุรกิจ มันน่าจะมีค่าแรงเพิ่มไปมากกว่า400 บาทต่อวันด้วยซ้ำไปบางธุรกิจก็อาจจะต่ำไปบางจังหวัดก็อะไรต่างๆความเห็นตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยจะลงเป็นภาพเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อธงรัฐบาลอยู่ที่400ผมว่ายังไงนะครับ เพื่อไทยกับภูมิใจไทยแม้จะมีปัญหาในทางการเมืองกันบ้างที่มีเรื่องนโยบายกัญชาแต่มาเรื่องแรงงานเนี่ยทั้งสองฝ่ายผนึกกันงั้นต้องทุบหรือผลักดันเรื่อง400 บาททั่วประเทศในวันที่1 ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับและเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลอาจจะต้องรับความเสี่ยงจากภาคธุรกิจต่อไปนะครับ คือเรื่อง600 บาทเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วครับว่าถ้าวันที่1 ตุลาคมปี67เนี่ยได้ขึ้น400เนี่ยนะครับ อันเนี้ยแนวทางที่เพื่อไทยจะดันไปถึง600เนี่ย มันก็ยังเป็นทางที่แรงดันเนี่ยอาจจะดันไปถึงก็ได้นะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยถ้าจะประเมินแล้วเนี่ยเวลาของรัฐบาลเนี่ยมันอยู่มาได้ปีเดียว แต่ว่ากว่าจะถึงปี70เนี่ยนะครับโอ้ก็600 บาทมันคงยากเพราะว่านี่มันปี67 68 69ก็ถือว่าถ้าจะขึ้นนะครับให้ได้เนี่ยก็คือว่าต้องใช้เวลาปีละ100ปีละ100อย่างเงี้ยมันคงจะยากนะครับขนาด400เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะวันนี้ยังเถียงกันยังไม่จบฉะนั้นเนี่ย600ก็ไม่ใช่ง่ายนะมันขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยภายนอกต่างประเทศการแข่งขันทางธุรกิจแต่ละประเทศการปิดกั้นอะไรต่างๆก็แรงอยู่เหมือนกันนะเวลานี้ฉะนั้นไม่ง่ายนะครับที่จะดันไปสู่600 บาทเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจณวันนี้เราก็ยังเห็นว่าบางนโยบายเองก็ยังขยับไปไม่ได้นะครับแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรต่างๆคือทุกอย่างยังเป็นปัญหาอยู่ฉะนั้นเนี่ย600 บาทถึงนาทีนี้ ผมว่ายังตอบได้ยากนะแต่ว่า เอาว่า400 บาทก่อนเป็นหลักก็แล้วกันนะครับ